เผาผลาญพลังงานเวทหลังให้สวยนะคะ ด้วยดัมเบล 5 กิโล 1 คู่ค่ะ เวท 10 ท่า 2 รอบเราจะออกกำลังกายกัน 50 วิแล้วพัก 10 วิท่าแรกเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ hand walk นะคะ ยืนขึ้นนะคะ พับสะโพกแล้วเดินมือไปด้านหน้า ให้สุดระยะเท่าที่เราไปแบบแพลงไหวนะคะ ดึงมือมาด้านหลังแล้วเดินไปด้านหน้าท่าที่2เป็น plank row นะคะ เตรียมดัมเบลมาวางไว้ที่ใต้ไหล่ มือจับอยู่บนดัมเบลนะคะ เริ่มท่าที่ high plank แล้วดึงแขนขึ้นหนึ่งข้าง ทิ้งแขนลงแล้วดึงอีกข้างหนึ่งขึ้นสลับกัน หายใจออกตอนดึงดัมเบลขึ้นท่าต่อไปเป็น lunge row นะคะ ใช้ดัมเบลหนึ่งข้าง หยิบดัมเบลขึ้นมานะคะ ขาซ้ายอยู่ด้านหน้า ขาขวาอยู่ด้านหลัง แตะขาขวาลงไปบนพื้น พับสะโพกมาที่ด้านหน้าแล้วดึงดัมเบลขึ้น ทิ้งดัมเบลลง ดึงตัวขึ้น ย่อและดึงแขนขึ้น เราสลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ สลับขาด้านหน้าและด้านหลัง set up ตำแหน่งนั่งที่ด้านล่างนะคะ ให้หัวเข่าสองข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หันกลับมานะคะ ดันสะโพกไปด้านหลัง ดึงแขนขึ้น แล้ว ส่งแขนไปด้านหลัง แล้วสลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เริ่มต้นที่ High Plank นะคะ drop สะบักลง ดันขึ้นแล้ว push ดันตัวขึ้นมาสุดแล้วนะคะ ดันหน้าอกขึ้นไปด้านบน ทิ้งหน้าอกลง ดึงหน้าอกขึ้นแล้ว push up ทิ้งหน้าอกลง ดันขึ้น แล้ว push ท่าต่อไปเป็น lying lat pull down นอนลงนะคะ เปิดสเปซที่หลัง ดึงดัมเบลขึ้น แล้วทิ้งลงไปบนศีรษะ แล้วดึงขึ้นมาด้านหน้า ท่าต่อไปเป็น Y to T นะคะ นอนคว่ำลงนะคะ ทิ้งตัวลงนะคะ ดึงมือสองข้างขึ้นเป็นรูปตัว Y นะ วางหน้าผากไว้บนเสื่อนะคะ ดึงแขนสองข้างขึ้น สร้างครึ่งวงกลมนะคะ แล้วดึงแขนกลับมาที่ด้านข้างให้เหมือนลำตัวเราเป็นรูปตัว T อยู่นะคะวาดครึ่งวงกลมให้ใหญ่หน่อยนะคะ ท่าต่อไปเป็นซูเปอร์แมนนะคะ นอนคว่ำไว้เหมือนเดิมนะ ดึงเท้าเราแขนขึ้นนะคะ แล้วค่อยเก็บลงช้าๆ หายใจออก โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ท่าแรก hand walk นะคะ ยืนขึ้นนะ ตอนนี้เหงื่อเต็มไปหมดแล้วนะคะ โอเค เดินไปที่ด้านหน้าไกลๆนะคะ แล้ว เดินมือกลับมาที่ข้อเท้า ท่าต่อไปเป็น plank row นะคะ หยิบดัมเบลสองข้างนะคะ ท่าต่อไป lunge row นะคะ ใช้ดัมเบลหนึ่งข้างแล้วยืนขึ้น แล้วสลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ สลับขากับเมื่อสักครู่นะคะ ท่าต่อไปนะคะ Hinge to kick back ดันสะโพกไปด้านหลังนะคะ ดึงแขนขึ้น แล้วดันข้อมือไปด้านหลัง แล้วสลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ Scapular retraction to push up นะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะวางเข่าลงนะคะ drop สะบักลง ดันหน้าอกขึ้น แล้วทิ้งตัวลงเป็น push up ขึ้น drop สะบัก ดันขึ้นและ push โอเค ซูเปอร์แมนนะคะ โอเค เมื่อกี้เราข้ามมาท่าหนึ่งนะคะ มีคนบอก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปซ้อม Lying Lat Pull Down นะคะ อย่าลืมเปิด space ที่หลัง ดึงขึ้น ใช้แรงจากด้านหลังแขนแล้วก็ด้านข้างลำตัวนะคะ จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ